ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะกับช่วง Wisdom Close Up วันนี้นะคะเรื่องราวทางด้านนวัตกรรมการเกษตร
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ตอนนี้คนไทยให้ความนิยมแล้วก็สนใจอย่างวันนี้ค่ะน้องต้าจะพาคุณผู้ชมมาชมเรื่องราวชีวิตดีๆของโจรจันได
ค่ะ ค่ะ
พี่เอกรู้จักใช่ไหมคะ
เออไม่แน่ใจใช่คนเดียวกับที่ทำบ้านดินหรือเปล่า
อ่าถูกต้องเลยค่ะถือว่าเป็นต้นฉบับของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะแต่ว่าจะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักวิธีการทำเกษตรอินทรีย์ วิธีแห่งความพอเพียง กับพี่โจนจันไดครับ ถ้าพูดถึงบ้านดินก็คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ครับ คุณโจนจันได คนสร้างบ้านดินมือหนึ่งของประเทศไทย แล้ววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งวิถีของพี่โจนที่กำลังนำเสนอต่อสังคมในขณะนี้ นั่นก็คือการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักแห่งการพึ่งพาตนเอง
คือเราทำอินทรีย์ทั้งหมดเลยเป็น ก็คือเราจะไม่ใช้ ไม่ชอบเคมีเลยเพราะว่า มันแพง แล้วก็ มีปัญหาเยอะ แพงแล้วมีปัญหาเยอะแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องเคมีเลย แต่อินทรีย์เนี่ยมันง่ายกว่าแล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็น้อยมากเกษตรเคมีจะพึ่งตนเองไม่ได้ก็คือ เกษตรของทาส คือพวกขี้ข้าชั้นดีก็คือต้องทำงานหนักมากหาเงินให้คนอื่นตลอด แต่เราจะไม่ได้อะไรเลยถ้าทำเคมีปุ๊บ เราก็คือทาสบนผืนนาของเรา ใช้หยาดเหงื่อแรงงานราคาถูกของเราใช้ความอุดมสมบูรณ์ของเรา ส่งไปให้บริษัทเคมี แล้วเราก็จะไม่เหลืออะไร
และการอนุรักษ์เมล็ดพันธุ์พืชพื้นเมือง คืออีกหนึ่งภารกิจของพี่โจนจันได เพื่อหวังว่าพืชจะได้เป็นอิสระและเกษตรกรก็สามารถมีเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีโดยไม่ต้องซื้อจากนายทุน
ถ้าเรามีเม็ดพันธุ์เนี่ยเราสามารถที่จะผลิตอาหารได้ด้วยตัวของเราเอง แต่ถ้าเราไม่มีเม็ดพันธุ์เนี่ยเราจะต้องพึ่งพิงคนอื่นทั้งหมดเลย เพราะเมล็ดพันธุ์คือความมั่นคงนี่แหละ ในโลกตะวันตกเขาจึงได้ใช้เมล็ดพันธุ์เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธในการยึดครองประเทศต่างๆอย่างทุกวันเนี่ยเขาก็เอาพันธุ์ของเขามาทำลายพันธุ์พื้นบ้านมาเบียดพันธุ์พื้นบ้านของเราให้สูญสิ้นไป แล้วหลังจากนั้นพอเราไม่มีพันธุ์พื้นบ้านปุ๊บเราก็ต้องซื้อเม็ดพันธุ์เขาตลอดนั่นคือการเปลี่ยนคนทั้งโลกให้เป็นทาสเขาทุกคนต้องส่งสวยส่งเงินให้เขาทุกครั้งที่กินทุกครั้งที่ใช้ เพราะว่าเราต้องซื้อเมล็ดพันธุ์จากเขามา ดังนั้น มันชีวิตจึงไม่มีความมั่นคงเพราะชีวิตเราจะผูกกับบริษัทนี้บริษัทเดียวไปตลอดชีวิตลูกหลานเราเกิดขึ้นมาก็ต้องผูกกับเขาตลอดเนี่ยฉะนั้นเมล็ดพันธุ์แท้ที่อยู่ในมือของเราเนี่ยคือความมั่นคงสูงสุดมันคืออาวุธที่รุนแรงที่สุดในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่เรือดำน้ำไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่ระเบิดปรมาณูแต่มันคืออาหาร ถ้าเรามีอาหารอยู่ในกำมือเนี่ย เราจะช่วยใครเราก็ช่วยได้ ใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้ มันจึงเป็นความมั่นคงที่แท้จริง
นอกจากนี้พี่โจนยังให้แนวคิดง่ายๆ เพื่อเติมความสุขให้กับชีวิต
ผมว่าหลายๆอย่างในชีวิตเราเนี่ยเราทำให้มันซับซ้อนเราเดินทางอ้อมตลอด ทำให้เราเสียเวลากับชีวิตมาก แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การทำให้ชีวิตง่ายเนี่ย มันต้องเริ่มต้นที่การกลับมาใช้สติ สติคือเหตุคือผลใช้ชีวิตให้มีเหตุผลเนี่ยมันจะง่ายไปของมันเอง แต่ปกติแล้วเราไม่ค่อยใช้เหตุผลเอง เราไม่ใช้สติแต่เราใช้อารมณ์ อารมณ์คือสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบโดยไม่เกี่ยวข้องกับเหตุผลเลย ฉะนั้นถ้ามองดูในชีวิตของเราเนี่ยภาพกว้างๆเนี่ยเราจะเห็นว่า มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปเนี่ยจ่ายเพื่อสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบทั้งหมดเลย แต่เราไม่ได้จ่ายเพื่อความจำเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเราทำงานหนักแทบตาย เงินที่ได้มาเนี่ยเราซื้อ iPhone ง่ายมากใช่ไหม เราซื้อน้ำหอมแพงๆได้ง่ายมากเราซื้อเสื้อผ้าได้ง่ายมากทั้งๆที่เรามีเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นการทำให้ชีวิตง่ายๆเนี่ยก็คือเริ่มตามสติมากขึ้น ตามสติ มีความจำเป็นอะไรต้องไปรีดผ้า ใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องรีดเสื้อผ้าแล้วก็ใส่ได้แต่นั้นเราก็จะลดเวลาไปมหาศาลมากแค่ไม่รีดเสื้อผ้าอย่างเดียวเนี่ยเราก็ลดเวลามากใช่ไหมแต่เนี้ยเสื้อผ้ามันยังดีๆอยู่ทำไมต้องซื้อใหม่ เนี่ย ถ้าเป็นสติก็คือเอาก็ใช้ให้มันคุ้มไปสิเพื่อ กว่าจะได้ผ้ามาแต่ละตัวเนี่ย มันทุกข์ทรมานขนาดไหนมีคนจำนวนมากทรมานเราทำลายทรัพยากรทำลายสิ่งแวดล้อมไปขนาดไหนต้องใช้ให้มันคุ้ม ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เพราะของเก่าเราก็มีเยอะมากแล้วเนี่ย แค่ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เนี่ยก็ทำให้เรามีเวลาว่างเยอะมากเพราะเราจะเก็บเงินได้เยอะขึ้นไม่ต้องทำงานมากขึ้น เนี่ยชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นฉะนั้นขอให้ตามสติชีวิตจะง่ายเพราะสติคือเหตุผลหรือความจำเป็น แต่อารมณ์เนี่ย มันไม่มีเหตุผลมีแต่คำว่าชอบหรือไม่ชอบ
ในยุคสมัยนี้เราสามารถเรียนรู้การทำการเกษตรได้ง่ายมากเลยนะครับ แต่ความรู้นั้นไม่มีค่าเลยถ้าเราไม่ลงมือทำ การลงมือทำนี่แหละครับ คือประตูสู่ความสำเร็จ ใครที่สนใจอยากกระโดดออกจากความวุ่นวาย สามารถเข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตที่เรียบง่ายกับพี่โจนได้เลยนะครับ การอนุรักษ์พันธุ์พืชคือภารกิจของเราทุกคนนะครับ พบกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อื้อหือต้องขอขอบคุณน้องต้าเป็นอย่างยิ่งนะคะที่พาเราสองคนรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านไปรู้จักคุณโจนจันได
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะซึ่งเราก็ได้เห็นนะคะแนวคิดในด้านของการเดินทางตามรอยพ่อนะคะกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะหลายๆอย่างที่คุณโจรพูดก็ทำให้เราเฮ้ยย้อนคิดถึงตัวเองเหมือนกัน
เออ ค่ะ อืม ใช
ซื้อเสื้อ่ผ้าเยอะไปทำไม
เออ
<laughs> ใช่ค่ะก็อย่างที่คุณโจรบอกแหละนะนะคะว่าการที่เราเอ่อมองถึงคนที่เขาลำบากกว่าเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากได้ของใหม่ๆก็ได้อืม
ค่ะ อืม ใช่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกพอใจในชีวิตแล้วนะจริงๆพี่เอตรงนี้
ค่ะ ก็งดช้อปปิ้งไปเนาะสองเดือน
ทำได้หรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs> จะพยายามละกันนะคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะในช่วงของ
ค่ะ
อาร์ เอส ยู Society ค่ะ เราจะมีกิจกรรมนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์มาฝากกันด้วยนะคะของมหาวิทยาลัยรังสิตของเราจะน่าสนใจขนาดไหนช่วงหน้ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญกันค่ะ
ค่ะ อืม